สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ จะออกเช้าประจำวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม หกสี่ นะคะ สำหรับหวยรัฐบาลนะคะ ให้ทุกคนไปเปิดย้อนหลังดูได้เลยนะคะ ประจำวันที่ สิบหก เดือนธันวาคมนี้นะคะ แอดได้ทำคลิปลงไว้ให้แล้วนะคะ หุ้นดาวโจนส์ ก่อนอื่นเลย ให้ทุกคนติดรูดเบิ้ลไว้นะคะ คืนนี้หุ้นดาวโจนส์แอดให้รูดสองนะคะทุกคน แอดเจาะให้เม็ดเดียว สอง สาม ค่ะ หุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูดสองเจาะ สอง สาม นะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ที่แอดได้ให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ